สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะช้างนะครับ ก็ขับรถมาไกลมากเลย มาทางด้าน ตะวันออกของเกาะนะครับ ซึ่งเป็น ส่วนที่อยู่ของพวก ชาวบ้านแล้วก็หมู่บ้านชาวประมงนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน หมู่บ้านชาวประมงนะครับ เรียกว่า หมู่บ้านสลักเพชรนะครับ ตรงนี้เป็นอ่าวนะครับ มีท่าเรือ เรียกว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยสวยงามมากเป็นอ่าวแล้วก็มีเขา ล้อมรอบทุกด้านเลยนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านชาวประมงนะครับ นี่ครับมี บ้านยื่นเข้ามาในบริเวณป่าชายเลนนะครับ แล้วก็ มีร่องน้ำที่ ใช้นั่งเรือออกไปเพื่อที่จะหาปลานะครับ แล้วก็ถ้าตรงไกลๆตรงโน้นก็จะเป็นประภาคารแล้วก็ท่าเรือ ก็เห็นมี เรือยอชต์นะครับ จอดอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวสักพักเราก็คงจะขับไปดูตรงนั้นกันว่า มีอะไรนะครับ สวยงามมากแล้วก็สงบมากครับ ก็ ถ้าท่านใดเบื่อ สีสันในฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกของเกาะนะครับ ที่เป็นชายหาดที่มีนักท่องเที่ยวเยอะครับ ก็ลองขับรถมาเที่ยวดูด้านตะวันออกของเกาะนะครับ ซึ่งด้านนี้เนี่ย เขาไม่สูงนะครับ ไม่สูงชันครับ สามารถขับรถมาได้ นะครับ แล้วก็ สงบมากนะครับ เรียกว่ามีโฮมสเตย์ต่างๆ ที่จะมาพักอาศัย กับชาวบ้านชาวประมงนะครับ แล้วก็กินอาหารทะเลสดๆนะครับ ก็หรือไม่จะไปแวะเวียนแค่เช้าไปเย็นกลับก็ได้ครับ เรียกว่าสงบมากจริงๆ น้ำก็ น่าลงไป เล่นนะครับ แต่ก็เป็นบริเวณหาดป่าชายเลนซะส่วนใหญ่นะครับ